สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตกใจไหมคะมันมีการตัดแบบเร็วมากเหมือนกัน
สวัสดีครับตกใจ ตัดเปิดมาตกใจตัวเองเลย
แล้วจะบอกว่าแบบอยากเห็นมอนิเตอร์อยากให้ดูเบื้องหลังมากมอนิเตอร์เราใหญ่มากเขินตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะและนี่คือผู้ชายที่ดิฉันรักมากจริงๆดูละครกันมา เข้มหัสวีร์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
CEO คะอยากชอบใช่ไหมคะ CEO
ครับ ชอบ
เอาไปเคาะเอาไป
แต่งตัวยิ่งใหญ่
บางท่านอาจจะงงๆนะว่าเอ๊ะทำไมยุ่นภูษณุมานั่งตรงนี้อย่าลืมนะคะนี่คือ CEO ของดิฉันนะคะบอกเลยว่านี่คือท่านผู้บริหารเดี๋ยวสวัสดีท่านผู้บริหารก่อนนะคะ <laughs> พี่เข้มเป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาแบบขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ใช่ครับ
นะคะที่มาบ้านหลังนี้ขอบคุณที่มามิสเอนะคะ
ยินดีและดีใจมากครับคือนี่น่าจะเป็นงานแรกเลยมั้งครับหลังจากที่อยู่บ้านยาวๆมา7
ยังไงคะ
6 7 เดือนอะไรเงี้ย
ไม่ต่างกันครับพี่บอกเลย
ไม่ต่าง
ตื่นเต้น
น้องก็แบบเฮ้ยตอนแบบมิสเอมาบอกโอเคดีใจหนึ่ง
ครับ
สัมภาษณ์เข้มนะโอเคเลยมาเลยอย่างนี้เลยน้องไปย้อมสีผมเพราะพี่เข้มเลยนะ
มาเลย
และ
น้องสวยไหมไปพี่เข้ม
สวยมากครับ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอใครสวยขนาดนี้มาก่อน
เธอมีคนมูสา <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวให้พี่เข้มทักทายแฟนๆนะคะรวมถึงวันนี้ใคร
ครับ
cap moment ของเราทันนะไม่ว่าจะเป็น moment ไหนเลยนะคะติดแฮชแท็กให้เราด้วยนะคะ MissAFiberXHussawee ค่ะซึ่งตอนนี้มีคนเนี่ยขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะตอนนี้แฟนๆ740ท่านค่ะ อ่ะทักทายกล้องไหนก่อนดีคะกล้องไหนคะกล้องนี้พี่เข้มเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีแฟนๆนะครับผมที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับผมก็มี
ครับ
อะไรดีๆมาบอกให้นะครับผมอย่าลืมติดตามกันตั้งแต่ตอนนี้จนถึงตอนจบเลยนะครับบอกได้เลยว่าโปรโมชั่นนี่เยอะมากๆครับต้องรอติดตามครับใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องของท้องไส้ไม่ดีนะครับผมเรื่องระบบขับถ่ายไม่ดีนะครับผมดูให้จบแล้วคุณจะได้ความรู้ไป กลับติดตัวไปด้วยครับ
นี่ ท่านผู้บริหารคะ CEO คะเดี๋ยวทักทายแฟนๆสักนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ
<laughs> เชิญค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับหลังจากที่หายจากไลฟ์สดไปสักพักใหญ่เพราะว่าโควิดเนาะวันนี้ก็เป็นงานแรกของไม่ใช่งานแรกแบบว่า
จัดอีเวนต์กิจกรรมเนาะเล็กๆเล็กๆได้มาเจอกัน
ละ อีเวนต์เล็กๆที่พอทำได้ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้หายคิดถึงด้วยแล้วก็เชิญพี่เข้มมาด้วยนะครับมาให้แฟ่นคลับแบบว่าอิ่มอกอิ่มใจกันด้วยนะครับผม
นี เย้ก่อนอื่นเลยถามคุณยุ่นแป๊บนึงทำไมถึงเลือกพี่เข้มมาครั้งนี้แบบหนุ่มรูปหล่อกับหุ่นอันล่ำขนาดนี้หุ่นดีขนาดนี้ทำไมถึงแบบเลือกมาในครั้งนี้คะคุณภูษณุ
ครับ ก็เห็นพี่เข้มออกกำลังกายเยอะใช่ไหมแบบว่าเล่นสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เอ้ยใช่ไหม นี่ไม่ใช่สเก็ตบอร์ดอย่างเดียวนะภูษณุ
ก็ เซิร์ฟบอร์ด
surfboard สเก็ตบอร์ดตีกอล์ฟคืออะไรที่เป็นกีฬาเทรนนะตอนนี้
ตีกอล์ฟ ครับ
หัสวีทำหมด
ทำหมดครับคือด้วยส่วนตัว
พี่เข้มชอบออกกำลังกาย
ผมชอบออกกำลังกายอยู่แล้วคือเมื่อก่อนเนี่ยผมชอบเตะบอล
ค่ะ
ครับ
ชอบกีฬาที่มันแบบ
extreme นิดนึง
เล่น ครับผมก็เลยพอช่วงโควิดเข้ามาเนี่ยมันรวมตัวกันได้ไม่ค่อยเยอะ
มันต้องเล่นไม่ต้องเล่นเป็นกลุ่ม
แล้วมันก็มีกีฬาบางประเภทที่มันสามารถเล่นได้ ก็ผมก็เลยลองเหลือกีฬาแค่2อย่างที่ผมยังไม่ได้ลองเล่นก็คือกอล์ฟกับเทนนิส
อืม
อ๋อ
คำว่าเหลือกีฬาสองอย่างนั่นหมายความว่าท่านผู้ชมนางคงเล่นหมดแล้วจริงๆนะเอ๊ะบอกว่าเหลือกีฬาอยู่สองอย่างแต่ว่า
เล่นมาหมดแล้ว ครับ ครับ
ก็ทั้งหมดที่บนก็เล่นมาหมด
ทำมาหมดแล้ว
ครับผม
แล้วว่าเธออืม
ทางบกทางอากาศทางน้ำเล่นมาหมดแล้ว
นะฮะ มีโดดร่มอะไรอย่างงี้ไหมพี่
มีไปกับเพื่อนครับมีแล้วก็มีนี่แหละครับก็เลยเลือก
ใช่ฮะ
เออ
เหลือแค่2อย่างที่เรายังไม่เล่นเราก็เลยลองเลือก
อ่าฮะ
กอล์ฟก่อนเพราะว่าเพื่อนๆใกล้ตัวเนี่ยเล่นค่อนข้างเยอะ
อืม อื
ก็เลยลองไปเล่นพอเล่นแล้วก็ติดครับ
ม
ติดเลย
อืม
ติดกอล์ฟครับ
เชื่อจริงๆนะเพราะว่าตอนเนี้ยแฟนๆก็บอกว่าเนี่ยพี่เข้มดูใน IG ใช่ไหมดูใน IG แบบชอบมากเลยแบบว่าเนี่ยเล่นเล่นกีฬาทุกอย่างจริงๆค่ะนะคะเออแล้วมีคนบอกว่าพี่เข้มเลี้ยงแมวด้วยเปิดแมวให้ดูเปิดแมวให้ดูหน่อย
ครับ อ๋อ ฮะ
<laughs> เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะผมเลี้ยงแมวด้วยเหรอครับ
เอออะไรแบบเอ๊ะ
<laughs> ผมหรือเปล่าผม
อ๋ออ๋อคนนู้นคนนู้นคนนู้นแล้วเราเอ๊ะแล้วแบบพี่เข้มอ่ะอย่าสลับกันนะคะภูษณุนะคะอันนี้ใส่แมสคือเข้มหัสวีนะคะ
<laughs>
เลยชวนมาเพราะว่าแบบเห็นภูษณุบอกว่าเนี่ยต้องชวนคนนี้มาเพราะว่าแบบหุ่นดีรวมถึงรักษาสุขภาพด้วยถูกไหม
ครับ ครับ
แม้ว่าจะเป็นโควิดแม้ว่าจะเป็นช่วงที่แบบเราไม่สามารถออกไปแบบ adventure ได้มากแต่ว่าอยู่บ้านเราก็ต้องรักษาสุขภาพถูกไหมคะ
ออกกำลังกายครับออกกำลังกายคืออันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่
อืม ค่ะ
MissA Fiber ได้เชิญมาเพราะว่าผมเนี่ยมีปัญหาเรื่อง
อืม
ระบบขับถ่าย
ยังไงพี่
คือมันด้วยกรรมพันธุ์
อืม
ตั้งแต่ตายายคุณย่าตั้งแต่แม่มาคุณแม่เนี่ย
อืม อืม
เคยไม่ถ่ายท้องเนี่ยคุณแม่ผมนะครับเคยไม่
อืม
ครับ
ถ่ายท้องทั้งหมดทั้ง7วันคือ1 อาทิตย์
อาทิตย์หนึ่ง
คือเขา
คืออาทิตย์หนึ่ง
ไม่ได้นะยังไงซิยังไงคือการไม่ถ่ายคือการปกติอย่างเงี้ยเรามีความเชื่อใช่ไหมพี่เข้มคือคุณยุ่นก็จะแบบพูดกับเราบ่อยๆว่า
ครับ ครับ
สุขภาพมันต้องเริ่มจากข้างใน
ครับ
ใช่ครับ
คือถ้าแบบแกนกลางของเราในการแบบตั้งแต่ช่องคอช่องปากใช่ไหมต้องแบบตรงนี้แบบสะอาดอะไรอย่างเงี้ยแบบลงไปถึงลำไส้อย่างเงี้ยเราดูแลดีทุกอย่างมันก็จะแบบดีถูกไหมพี่เข้ม
ครับ ทุกอย่างจะออกมาดีจริงๆครับคืออย่างผมเนี่ยพอออกกำลังกายพอควบคุมอาหาร
ยังไง อืม อืมอืม
กินไก่กินอะไรที่มันไม่มีแบบ เขาเรียกว่าใยอาหารไปผ่านลำไส้อย่างเงี้ยครับมันก็จะประมาณ2วันขับถ่ายทีหนึ่งเราลมหายใจเราจะมีกลิ่น
ใยอาหารอืมอืม อ่า เอ้ย
อันนี้เรื่องจริง
สอง
เอ้ยอันนี้ไม่สังเกตนะเออเออ
เราจะเป็นสิว เราจะมีสิวแบบสิวหัวช้างสิวที่มันอักเสบขึ้นมาบริเวณกรอบหน้าหรือว่าส่วนที่ลำไส้เรามันไม่สะอาดมันจะขึ้นได้มันจะบ่งบอกว่าตอนเนี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า อืม
ลำไส้ของคุณไม่สะอาดนะ
เออ
คุณต้องหาวิธีขจัดอย่างด่วนเลย
อืม
แล้วก็ผู้จัดการก็เลยให้ลองใช้ลองกินดูลองทานดูก็ถือว่าดีขึ้นครับดีขึ้นก็ควบคู่กับการออกกำลังกายไปเราก็จะหมดห่วงไม่เครียดเรื่องการถ่ายท้องไม่ดี
อืม นะคะ อืม อืม
เราก็หมดห่วงตรงนี้ไปครับ
นะ คือจะบอกจริงๆว่าแบบเราอยากให้แบบรักษาจากข้างในการเพราะว่าแบบอย่างพี่เข้มเนี่ยก็มีแบบ activity เยอะใช่ไหมคุณยุ่นที่เราแบบคุณยุ่นบอกว่า
ครับ
เออ ดิฉันเบาลง
<laughs> เดี๋ยวคนดูเขาหูแตกแล้วเขาบอกโอ๊ะทำไมคนนี้พูดดังจังเลย
<laughs> คุณสนุ
โอเคครับ
ต้องเพิ่มขึ้น
อ๋อต้อง เพิ่มขึ้นเนี่ย
เราก็จะมีไส้โผล่มาด้วย
เออนะคะอ่ะได้แล้วคือจะบอกว่าวันนี้แฟนๆค่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมการกด1แฟนๆกด1เข้ามานะ850คนที่อยู่กับเรา
โอ้
ครับ
นะคะ
โห
เอาเป็นว่าตอนนี้เหลืออีกประมาณ30วิเราจะเล่นกันก่อนที่เราจะไปเล่นเกมเนี้ยเกมง่ายๆ
ครับ ครับ
พี่เข้มแฟนคลับพี่เข้ม
ครับผม
character เป็นไงบ้าง
โอ้โห
ฮ่า
ลองเมาให้เรามอให้ฟังสิว่าแบบ
character เนี่ยเป็นคนที่อบอุ่น
เออ ยังไง
จิตใจดีกันทุกคน
อื
นะครับแฟนๆของผมที่อยู่ในบ้านคือผมจะเรียกแฟนๆในบ้านเด็กๆเด็กเข้มเด็กเข้ม้
ม อืม โอ
โอ้ย
เด็กเด็ก
ย
เหมือนเป็นเด็กของพี่เข้ม
ผมเองอะไรเงี้ย
เด็กของพี่เข้ม
ใช่ครับเด็กของผมเองทุกคนก็จะอยู่กันด้วยความอบอุ่นด้วยความน่ารักดูแลซึ่งกันและกันรุ่นพี่ที่เข้ามาก่อนที่รู้จักผมก่อน
เออ อืม อืม อืม
ผมก็จะบอกเสมอว่าดูแลคนที่เข้ามาใหม่อย่าให้รู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยวเพราะผมเคยรู้สึกแบบนั้น
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
เคยรู้สึกแบบนั้นมาก่อนคือเคยไปอยู่กับรุ่นพี่แล้วรู้สึกว่า
มันไม่รู้จะเข้าไปยังไงหรืออะไรอืม
ทำไมพี่ๆ พี่ๆเขาเล่นกันหมดเลยแล้วเราก็นั่งแบบแค่
อืม
ความชอบเราก็ชอบแต่
อืม
ครับ
เราไม่มีกิจกรรมร่วมกับพี่ๆเขาเลยก็เลยรู้สึกว่า
อืม
คนที่เข้ามาก่อนเนี่ยรู้สึกว่าจะรู้จักกับทุกคนอยู่แล้วก็ดึงทุกคนเข้ามาให้อยู่ในบ้านเดียวกัน
อืม อืม
ดูแลกันเป็นอย่างดีผมเชื่อว่า
อืม
หลังจากพอ ในอนาคตถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ทำงานในวงการเขาก็ยังสามารถมีเครดิตต่อกันได้
อืม อ
แลกืเปลี่ยนกันได้คนภาคใต้ไปอาศัยคนภาคเหนือภาคเหนือไปอาศัยภาคอีสานอีสานไปอาศัยภาคใต้ไป
ม อืม อืม ได้หมด
ทุกที่ครับเขารู้จักกันเป็นสิ่งที่ดี
อืม แล้วบ้านพี่เข้มนี่ด้อมพี่เข้มมีไหมอย่างคุณยุ่นพุทธนุเนี่ยเป็นศิลปินก็มีชื่อด้อมถูกไหมของคุณ
อ่าครับ
ชื่ออะไรนะของคุณ
แก้มกลมครับ
แก้มโกมแก้มโกมของยุ่นอ่ะของหัสวี
ของพี่เข้มฮะ
มีชื่อด้อมมาชื่อบ้าน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นด้อมแพนด้า
เฮ้ยทำไมอ่ะมาจากไหนอ่ะ
แพนด้าทำไมฮะที่มาจากไหน
เขา retweet กันตั้งแต่เช้ายันเย็นก็จะมีหลายๆบ้านมา
อ๋อเหรอ
อ๋อคือแบบว่าขอบตาดำ
รวมกัน นะครับขอบตาดำอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะมีบ้านเข้มมุกบ้านเข้มบ้านมุก
<laughs> ไอ้นะ
เออเออ
บ้านอะไรที่เขาคอยแบบว่า
มี
support กันครับ
ครับ
แต่ก็คือด้อมเดี่ยวของเราก็จะเป็นแพนด้า
ฮะ
เพราะว่านอนดึกใช่ไหมฮะ
ในทวิต
เอานะคะ
<laughs>
คนที่กดหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาเล่นเกมถ้าคุณเป็นแฟนคลับของพี่เข้มจริงๆถ้าคุณเป็นคนที่รู้ใจจริงๆวันนี้เราจะมาทายใจกันใครที่ตอบถูกเป็นคนแรกใครที่ตอบถูกเป็นคนแรกนะคะกติกาคือเมื่อกี้พิมพ์หนึ่งแล้ว
ครับ
ตอบถูกเป็นคนแรกและอย่างที่สองนะคะต้องกดแชร์ไลฟ์นี้นะคะกดแชร์ไลฟ์นี้นะคะต้องกดแชร์ด้วยเดี๋ยวทางทีมงานจะตรวจสอบเกมแรกง่ายๆเลย
ครับผม
ครับ
หนูจะขออนุญาตประกาศนะคะทีมงานขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวให้พี่เข้มนะคะเขียนคำตอบลงไปในนี้ตอนนี้กระดาษเปล่านะจ๊ะไม่มีคำตอบไม่มีการล็อกผลนะจ๊ะไม่มีการล็อกผลนะจ๊ะเดี๋ยวพี่เข้มจะเขียนคำตอบลงไปในนี้
ครับ ครับ
ง่ายๆเชื่อว่าถ้าเป็นแฟนคลับน่าจะแบบพอเดาใจได้ตอบได้ทุกครั้งตอบได้เรื่อยๆนะแบบว่าเอ้ยไม่ใช่แบบคนนึงตอบได้ครั้งนึงหรือเปล่าพิมพ์มาเยอะๆแต่ว่าต้อง แชร์ด้วยนะกดหนึ่งด้วยนะและก็ต้องตอบให้ถูกด้วยคำถามแรก
ครับ
คือ
ผมยังตื่นเต้นเองเลยตอนเนี้ย
<laughs>
ผมไม่รู้ว่าผมจะตอบอะไรดีอะไรดีฮะ
คำถามแรก
ครับผม
หากสถานการณ์ตอนนี้ปกติ
ครับ
หากสถานการณ์ตอนนี้ปกติประเทศเปิดสามารถไปไหนก็ได้
ครับ ครับ
แต่ขอสโคปในประเทศไทยแล้วกัน
ครับผม
พี่เข้มอยากไปเที่ยวพักผ่อนที่ไหน
ครับ
อยากเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่ไหนเป็นที่แรก เขียนค่ะ
ผม
แฟนๆตอบมาได้เลยนะคะ
เขาจะตอบเขา
อาจจะไม่ได้เจาะจงขนาดนั้นอาจจะเป็นแบบพัทยาป่าเขาทะเลอะไรเงี้ยเนาะ
จะ
เอ้ย
อ๋อ
เอาขอเป็นแบบว่าจังหวัด
จังหวัดแล้วกันนะ
จังหวัดเลยนะครับ
จังหวัด
โอเคโอเค
จะได้กว้างหน่อย
มาขอเป็นจังหวัดนะคะขอเป็น
ไม่ง่ายนะ
จังหวัดก็ไม่ง่ายนะคะ77 นะคะ
77 จังหวัดนะ
<laughs> เฮ้ยคนรักพี่เข้มก็ต้องรู้ครับ
เป็นแฟนเขาต้องรู้
อ่า
เฮ้ยแต่ว่าไม่แน่นะพี่เข้มตอบอะไรก็ได้นะพี่กลับบ้านที่อีสานดีป่ะหรือ
มันเล็กไปปะ
แบบเอ๊ะเราจะขึ้นเหนือดีคิดถึงภาคเหนือเอ๊ะหรือว่าจะลงใต้ไปทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ลองดูซินี่อ่ะดิฉันได้คำตอบแล้วเดี๋ยวให้ทีมงานก่อนนะคะทีมงานคะคำถามนี้ค่ะ
อ่า ครับ สั่งซื้อสินค้าได้ที่ไหน
นี่อ่ะระหว่างนี้สั่งซื้อสินค้าที่แอดมินได้เลย
<laughs> พี่อ่านเลยเหรอ
มีไลน์แอด
อ่า
นี่
จิ้มได้เลย
นี่
ครับ
นะคะแฟนๆสามารถจิ้มได้เลยเราปักหมุดไว้ให้แล้วก็คือใครที่แบบ
นี่นี่
อ๋อ
อุ้ยหนู
บนจอมี QR code
มีอันนี้ก็คืออันนี้ได้
นี่ไง
อ๋อ
เลยใช่ไหม
ผมกำลังชี้อยู่เลยนี่
ยังไง
ครับ
นี่ไงผมชี้อยู่
คุณตนุ เอ้ยเก่ง
อ่า <laughs> เป็นไง
เฮ้ยทำไมคนตอบระนองเยอะอ่ะ
ครับเป็นจังหวัดที่สวยงามครับ
อื
เป็นจังหวัดที่สวยงาม
ม
มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
มีฮะมี
ไม่หมายถึงว่ามี
<laughs> พี่ตอบมีพิรุธจังฮะ
พิรุธนะคะ
มีเหมือนไม่ เหมือนมีมากกว่ามี
โอ้โห
ไม่หมายถึงว่าระนองก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ทะเลสวย
ตายแล้ว
อ่า
ทะเลสวยครับทะเลสวย
ใช่ไหมใช่ไหมมีทะเล
ยังไม่ถูก แล้วก็มีระยอง
แต่อะระนองไม่ต้องตอบแล้วเพราะไม่ถูก
ระนอง พี่บอกมีระยอง
ระนองไม่ถูก
แล้วมีระยอง
มีระยองระยองก็
ระยอง
เออ
ไม่ถูก
แล้วก็ต้องมียะลามาต่อ
ระยอง
ระนองระยองระยา
ยะลา
ไม่ต้องตอบทะเลนะคะตอบเป็นจังหวัดนะคะตอบเป็นจังหวัดนะคะ
ไม่หน่อยอ่ะ
ยังไม่ใบ้
ถ้า
ขอก่อนตอนนี้ 909 คน
ตอบมาเรื่อยๆตอบมาเรื่อยๆ
เรามีเวลาจำกัด
<laughs> พี่ยาวเลย
2 นาทีถ้ายังไม่ถูก
เรามีหลายเกม
ถ้า2 นาทียังไม่ถูกเดี๋ยวรอนี้เลย
อ่ะจับเวลาจับเวลา
นะคะคุณพุษณุ
ครับผม
ผมว่าไม่น่าจะมีคนถูก
เฮ้ยจริงเหรอเพราะเป็น
ใช่เพราะส่วนใหญ่เขาจะแบบมองไปภาคใต้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ใช่ไม่ค่อยบอกใครใช่ไหมว่าชอบไปจังหวัดไหน
มองไป คือจริงๆบอกแค่ว่าเราชอบภูเขา
อ่ะ
เราชอบภูเขา
เฮ้ยสโคปแล้วนะสโคปแล้วนะภูเขานะภูเขาแต่ว่าไม่น่าจะเป็นภาคใต้ไหมคุณสนุ
ครับ อืม
ครับเป็นสั้น
แล้วสั้นๆเหรอ
ครับ
ๆ <laughs> ใบ้เอาไหม
ไม่สั้นๆ
<laughs> ครับอาจจะแบบเหนือตอนล่างอะไรอย่างเงี้ยฮะเหนือตอนล่างตอนกลาง
อ่า ใบ้ให้แล้วนะ
คือไม่ได้กลับบ้านใช่ไหมไม่กลับบ้านไม่กลับบ้านไม่กลับบ้านด้วย
อะไรเงี้ย ไม่ผม ฮะ
ไม่ไปทางนั้นนะ
เหนือตอนล่าง
เหนือตอนล่าง
อ่า
เหนือตอนล่
เพชรบูรณ์อย่างนี้
ชุมพรชุมพร
ไปไหนวะเพชรบูรณ์
มีไหมมีมารยาทมีมารยาทอ่ะต่อมา
มีคนถูกแล้ว
โอ้
เฮ้ย ถูกแล้วเหรอ
กระดิ่ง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 ยังไงยังไง
มีแล้ว
และคนที่ถูกนะคะคนที่ถูกเดี๋ยวให้ทีมงานตรวจสอบก่อนได้รับไปเลยคุณสนุถือนะจ๊ะยังไงคะวันนี้เราจะ
ครับ
ซีโอมอบให้ค่ะยังไงครับ
ครับเอาไปเลยครับ
<laughs> เราจะให้ค่ะ MissA Fiber 1กล่องไปลองรับประทานดูนะคะแต่ถ้าใครวันนี้แบบหนูเล่นไม่แบบหนูไม่คิดว่าหนูจะเล่นได้หนูเป็นคนเล่นเกมไม่มีดวงเลยซื้อได้เลยค่ะเธอกดซื้อได้เลยเธอกดซื้อได้เลยสามารถ
ครับ
add ไลน์ add ของเราได้นะคะที่ติดอยู่นะคะที่เราปักหมุดไว้ให้ไลน์ add ของเรา add มาได้เลย add มาได้เลยมาเป็นเพื่อนกับเรานะ
สวัสดีฮะ
อ่าใช่ครับ
คะเดี๋ยวจะมีข่าวสารข้อมูลเนี่ยที่ยิงไปเรื่อยๆเราจะมีแบบข้อมูลการดูแลตัวเองข้อมูลนู่นนี่นั่นนะคะที่แบบไลน์ add ของเราก็จะมอบให้รวมถึงโปรโมชั่นดีๆด้วยคิดว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้แล้วอยากได้อยากกินมากเลยอยากกินมากแต่ว่า
อืม
ไม่น่าจะแบบมีแบบว่าไม่น่าจะมีดวงในการเล่นเกมนะคะและคนที่ได้ไปนะคะคนที่ได้ไปของเรานะคะคือคุณคนไหนคะ
ครับผม
ชื่อ
<laughs> ต้องไล่แล้ว
แคปไม่ทันนะคนตอบเยอะ
ช่วงระหว่างนี้ถ้าเกิดว่าพี่ๆเขาอยากได้สามารถสั่งมาได้ที่ LINE แอดอะไรครับ
นี่ค่ะ
Miss A Product ครับผม Line แอด
อื
อื
ม
Miss A Product นะครับปกตินะครับ1กล่องเนี่ย350
ม
บาทนะครับถ้า3 กล่องเนี่ย990
ครับ
บาทครับตอนนี้มีโปรโมชั่น5กล่องก็1,495
อืม
บาทได้ฟรีที่เช็ค1อันครับ
นี
ครับถ้าใค่ รแบบอยากลองก่อนสักหนึ่งกล่องอยู่ในราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
อ่า ออเดิร์ฟได้ครับ1กล่อง350 บาทครับพี่เข้ม
อ๋
เอาไปลองกิน
อืม
อ
ก่อนว่า
เฮ้ย
ครับผม
ขับถ่ายดีไหม
ใช่ไหม
ครับ
อ่า
หนึ่งกล่องแล้วเธอจะติดใจฉันบอกเลยว่าหนึ่งกล่องแล้วเธอจะติดใจตอนนี้
ชัวร์
CEO บอกเราว่าราคาเท่าไหร่นะ
1กล่อง350 บาทครับผม
นี่ เราจะบอกว่าแก้ว shake ของเราอ่ะเป็นตัวที่ limited มากมีแต่คนอยากได้คือถ้าอยากได้แก้ว shake ฟรีๆทำไงนะคุณห้ากล่อง
5กล่องใช่ครับหนึ่ง
ได้แก้ว shake ใช่ไหม
ได้9ฟรีๆไปเลยแถมให้เลยครับผม
เอ อนะคะเอาเป็นว่าคนที่ได้ไปของเรานะคะคือคุณจารีรัตน์นะคะตอบมาเป็นคนแรกจังหวัดน่านนะคะเป็นคนกดแชร์แล้วเรียบร้อยค่ะ
ชื่อ เดี๋ยวหาว่าโกงโชว์ก่อน
อ่ะภูสนุโชว์อ่ะพี่เข้มโชว์สักนิดนึงว่าเป็นน่านจริงไม่น่าจะเห็น
ไม่น่าจะมีใครเห็น
พี่เข้มถือนะ
เห็นไหมฮะ
นี่
ตัวเล็กไปหน่อยพี่เข้ม
ตัวเล็กมาก
กลืนเลย
เล็กมากเล็กมากน่านนะครับจังหวัดน่านครับ
<laughs>
น่า
จังหวัดน่านเห็นไหมเนี่ยเกมของเราง่ายมากๆเลยรวมถึงโปรโมชั่นดีๆที่แบบ CEO มานั่งตรงนี้ก็คือจะมอบให้ก็จะเอามาให้กับแฟนๆกันด้วยนะจ๊ะ
ครับ
ครับ
รวมถึงวันนี้เนี่ยไปเกมที่2กันต่อเลยเพราะว่าแฟนๆอยากจะได้ถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้นะคะกด1เข้ามาค่ะกดจากอะไรอ่ะชื่อพ่อ
หัสวีเนี่ยมาจาก ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมาถ้าความหมายของเขาเนี่ยคืออัศวินผู้เต็มไปด้วยบริวารที่รัก ครับ ก็จริงๆอ่ะผมมีชื่อเก่าแล้วผมเปลี่ยนชื่อมาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าชื่อเก่าและนามสกุลเก่าเนี่ยกาลกิณีทุกตัว ครับด้วยวันเกิดเวลาเกิดเดือนเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยลองปรึกษาคุณแม่คุณพ่อดูว่า
<laughs> เออ อืม
พอเรามาทำงานตรงนี้เราก็พอต้องดูควบคู่กันไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเลือกเองครับ
อืม อืม
เลือกเองเป็นหัสวีครับ
อืมโหแต่แบบชื่อพอมากตอนแบบเข้มหัสวีตอนแรกพอลงผู้ชายลงท้ายด้วยวีมันดูหวานหวานมันดูแบบดูเป็นเหมือนมีความแบบ feminine เข้ามามีความผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยวี
อ๋อ
ครับ
หัสวีอ๋อ แล้วแบบเข้มหล่อมากอะไรอย่างเงี้ยเออชื่อมันมีความ
ครับ
contrast แล้ว
ครับแต่หลังๆไม่มีใครเรียกผมหัสวีแล้วครับ
ชื่อพอชื่อพอ เรียกว่าอะไรคะ
ทำไมอะ
หัสวีวีวีพอ
ทำไมมัน
<laughs> เติมวีอีกนิดนึงยังอายุ
ตัวกรองเยอะจังอะ
วีวี วีวีฮะวีวีฮะ
เป็นหัสวีวีซีคุณสนุ
ครับผม
ฮะ
หัสวีวีวี
สวีวีหวี
วี
<laughs>
วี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 
แล้วแต่คนออกเสียง
เออแล้วแต่คนออกเสียงเป็นแฟนกดหนึ่งกันเข้ามานะรวมถึงวันนี้เล่นเกมกันไปแล้วแฟนๆสามารถซื้อได้โปรโมชั่นดีๆอีกหนึ่งรอบค่ะคุณพุษณุถามเป็นคนจังหวัดเป็นคนบ้านไหนเจ้า
ครับผม ครับ ไป
เจ้า
เจ้าคนเหนือไหมเหร
<laughs>
<laughs> เป็นคนบ้านไหน
อ
อีสานตอนเหนือ
เป็นอีสานตอนเหนือ
ครับจังหวัด บึงกาฬครับ
อ๋อ
บึงกาฬแยกออกจากหนองคายจังหวัดใหม่ครับ
จังหวัดใหม่จังหวัดใหม่ก็คือตอนเกิดยังไม่เป็นบึงกาฬนะ
ยังครับ
ใช่ไหมถูกไหม
ใช่เป็นหนองคายอยู่
เอ้ยเธอไม่รู้เรื่องเธอไม่รู้เรื่องเธอไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ ผมไม่ค่อยได้ไป
ยังเป็นอำเภอ
เออแต่ก่อนบึงกาฬเป็นอำเภอใช่ไหมแล้วก็กลายมาเป็นจังหวัด
ครับ
จังหวัด
ยกวิทยาฐานะตัวเองกลายเป็นจังหวัด
อัปเดต
อัปเดตต้องอัปเดตนะจ๊ะเรามีจังหวัดบึงกาฬก็คือเป็นคนตอนแรกเป็นคนอำเภอเมืองอำเภอบึงกาฬแล้วก็กลายเป็น
ครับ เจ้า
พอกลายเป็นจังหวัดก็เลยกลายแบบเฮ้ยฉันเป็นคนจังหวัดบึงกาฬ
ครับผม
เอ๊ะเป็นอยู่คนเป็น
ก็ อยากนำเสนออยาก
คนอยู่
เอออยากนำเสนออยากนำเสนอ
นำเสนอเอ้ย
อยู่ๆก็เป็นคนเมือง
เออ อ่ะใครอยู่บึงกาฬก็คือทักมาได้เลยนะจ๊ะนี
บริการ ครับค่รับ
นะคะคือจะบอกว่าอย่างภูสนุเนี่ยเพื่อซีโอของหนูอะค่ะคนนี้เขากำลังจะแบบเดี๋ยวจะต้องมีละครเกี่ยวกับแบบอีสานภาคอีสานอะไรเงี้ย
ครับ
อาจจะต้องพูดภาษาอีสานแต่ว่าเขาเป็นคนภาคกลางสอนสักนิดสักหน่อยได้ไหมเออ
<laughs> ได้ครับได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวมันจะแบบเคอะเขินเวลาจะเข้าฉากแล้วแบบมันแบบเข้าฉากแล้วแบบไปพูดภาษาอีสานแต่มันทองแดงมันจะไม่ได้มันจะแบบ
โอเค อืม
มันจะดูกระเดกกระดากอย่างเงี้ย
สำเนียงจะไม่ได้
สำเนียงบ่ได้
ต้องแบบเนียนๆต้อง smooth smooth
เออมันต้อง smooth smooth พูดสนุพูดภาษาอีสานเป็นไหม1 ถึง 10ให้ตัวเองเท่าไหร่
สัก เอาเยอะๆไปเลยเหรอ
เออเท่าไหร่
สักสอง
<laughs> เอา
ให้พูด
สมมติเอาแค่แนะนำตัวก่อนแค่เอาแค่แนะนำตัวสวัสดีสวัสดีบอกว่าชื่ออะไรเป็นคนที่ไหนแล้วกันเออให้แบบสำเนียงมันจะต้องยังไงในการ
ครับสองเต็มสอง อืม ครับ
stress เสียงในการเป็นคนภาคอีสาน
ได้ครับ
อืม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
ผมจำอยู่อันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เออ
ผมเข้มนะครับสมมติผมนะ
เออเด้อครับมันต้องมีความกันเองมันจะ
เออ
ครับผม
ไม่ต้องโอ้ย มันจะไม่ต้องมีเจ้ายศเจ้าอย่างมันต้องมีกันเองใช่
งานเอง
ครับ
ไหมภาษาอีสานเราบ้านเรากันเองมาก
ครับ ไม่ได้แล้ว
ก็ เหมือนกลางแต่ว่า
มีการ stress เสียงนิดนึง
อ่า
ต่อไหม
ต่อได้อ่ะ
ครับผม
แม่สวัสดีครับนะครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมเข้มนะครับ
อืมได้ครับ
เมื่อนี้มาทางภาคอีสานกับรู้สึกว่าอบอุ่น
อืม <laughs>
บอกเอา
ไม่ตัดภาพมาที่ซีโอ
อย่าไปอย่าไป
ใส่สวัสดีขับไปงั้นเลยนะ
เออเฮ้ยสวัสดีครับไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แล้วดูไม่ใช่ปีศาจนะไม่ใช่ปีศาจอ่ะเดี๋ยวสอนสักนิดนึงนะคะเป็นแฟนระหว่างนี้รอเลยเดี๋ยวมีเกมมาให้ระหว่างนี้รอคนกดหนึ่งนะจ๊ะอ่ะเชิญ
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้ไม่ได้
สวัสดีครับ
ครับครับกลางกลาง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่
อ่ะ
สวัสดีครับ
ต่ำนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่มาแล้วกำลังมาแล้ว
เฮ้ยไม่ได้แล้วเลือดอีสานมันมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้อง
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 ที่อยู่โซนภาคอีสาน
ที่อยู่โซนภาค
มีภาษาอังกฤษด้วย
โซน
เออมีโซนเนาะมันมีโซนโซนนี่คือภาคอีสานเด้อโซนนี่มันคือ
ภาคอีสาน
ภาษาอังกฤษนะคะมันคือภาษาอังกฤษกับภาษาอีสานรวมกันเป็นโซน
ครับ
ฟิวชั่นเหรอ
เออมันฟิวชั่น
พี่จัด ถึงไหนแล้วฮะโซนภาคอีสาน
โซนภาคอีสาน
โซนภาคอีสาน
มือนี้
มือนี้
ไม่ได้ไม่ได้มือนี่ไม่ได้
มือนี้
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 <laughs> มือ
มือนี้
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 หายใจไม่ออก
มือ <laughs> มือนี่มือนี่เออมือนี่
ฮะ ไม่ได้ไปไหนแล้วอยู่กับพี่ที่
มือ
เออมือนี่
นี่เลย
มือ
มือนี่
มือมือ
มือ
มือ
มือนี่
มือ
มือต้องออกจมูกเยอะๆครับ
เออ เออ
มือ
มือ
เออ
มือมือ
มือ
มือนี่
มือนี่
ก็ดีใจ
ก็ดีใจ
หลายหลาย
หลายหลาย
มันต้องใส่ท่าทางมันต้องใส่ท่าทางมันต้องใส่แบบ acting ด้วย
มันต้องใส่ตรงนิดนึงนิดนึงเออ
เนี่ย
มือนี่ก็ดีใจหลายหลาย
มือนี้ก็ดีใจหลายหลาย
ใครแกใครแก
ได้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 
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ย
ครับ
อะยังไงวันนี้ในฐานะที่แบบว่าหนุ่มเลือดอีสานของดิฉันมาแล้วนะคะคือจะบอกว่าน้องมีความแบบเลือดอีสานมากแต่ว่าถูกเลี้ยงกลับมาเลี้ยงที่ภาคกลางอะไรเงี้ย
ครับ
แม่ชัยภูมิพ่อไรเอ็ดอย่างงี้นะจ๊ะก็เลยบอกว่าฟังใช่
ใช่เหรอใช่เหรอ
เออฟังได้หมดเลยฉันฟังภาคอีสานได้ฉัน
ฟังได้แต่พูดไม่ได้
เป็นคนรัก culture อีสานมากอาหารอีสานการดูหมอลำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันเลิศแต่แค่แบบพูดไม่ค่อยได้แต่ว่าฟังน้องฟังได้หมดเลย
อ่า ถ้าเกิดว่าเดินเดินไปโดนเขานินทา
นี่คือหันแบบว่าเพื่อนบอกอย่างเงี้ย
เออ
ว่าเพื่อนบอกอย่างเงี้ย
แปลว่าอะไรอ่ะ
เนี่ยนะ
อย่าว่า
ว่า นี่
พูดอะไร
ว่าพื้นแปลว่าอะไรอ่ะลองให้ทายลองให้ทายลองอธิบายคำว่าเบ้าพื้นสิคะ
ว่าพื้น มันจะไปยากอะไรก็พูดกับพื้นไง
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเราลองพี่เข้มลองอธิบายคำว่าเบ้าพื้นแบบว่า
ว่าเพื่อนนินทาเหรอ
เออ
ว่าพื้น
ว่าเพื่อนคอยบอ
เบ้าพื้น เออ
นินทาฉันเหรอ
เออ
ก็เออสิ
เกมนี้นะคะเกมนี้ง่ายๆเลยเราจะมาทายใจพี่เข้มกันเป็นภาษาอีสานนี่แหละนะคะ
อืม
เราจะให้พี่เข้มนะคะเขียนผลไม้ที่เป็นภาษาอีสาน1ชนิดและอาหารอีสานอีก1ชนิดใครทายถูกผลไม้และอาหารต้องทายถูก2อันนะ
โอ้ยาก
คนนั้นได้รับไปเลยอย่าลืมนะคะกด1ทายให้ถูกและต้องกดแชร์ไลฟ์นี้ด้วยถ้าทายถูกรับไปเลยนะคะ MissA Fiber 1กล่องฟรีๆค่ะ พี่เข้มเขียนเลยค่ะ
เขียนอะไรนะครับ
ผลไม้ต้องเป็นภาษาอีสานด้วยนะ
ผลไม้กับอะไรนะ
ผลไม้กับอาหาร
ผลไม้กับอาหาร
อืม
มาดูกัน
แชร์ด้วยนะครับ
ต้องกดแชร์ด้วย
มันจะเห็นไหมฮะ
มันมีผลไม้มันมีเยอะนะคุณรู้ไหมคุณสนุ
เขียนเป็นภาษาอีสานเลยนะครับ
ต้องเขียนเป็นภาษาอีสาน
โอเค
มักจะขึ้นต้นด้วยแบบบักอย่างเงี้ยบักเขียบ
อืม
บักนัด
ว่า
มันมีหลายอย่างบักอืออะไรอย่างงี้
บักกี้เกียม
บักขี้เกียจมันน่าจะเป็นสัตว์อย่างงี้
อ๋อ
นะคะ
แล้วก็อาหารใช่ไหมครับ
อาหารหนึ่งอย่างผลไม้กับอาหาร
ไม้กับอาหาร
อ่า
อาหารเอาง่ายๆแล้วกันเผื่อแบบแฟนๆตอบผลไม้ไม่ค่อยได้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เอาจะใบ้ๆแล้วกันใบ้ๆแต่เมื่อกี้ขึ้นว่าบักก็ถูกแล้วนะจ๊ะนี่
บักกับใบ
<laughs> นี่เฮ้ยแต่คนเริ่มตอบกันมาแล้วนะแบบแต่
มีโดนยัง
เฮ้ยมีโดนนะมีโดนนะนี่ อ่ะเดี๋ยวส่งให้ทีมงานเฮ้ยเธอ อันนี้คือผลไม้นะผลไม้
มันมีคนถูกอ่ะ
เธอ พี่เข้มมีคนถูกแล้ว
เฮ้ยถามจริง
มันมีคนถูกแล้ว
มีคนถูกแล้ว
ตอบสองอันถูกเหรอ
นี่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 
ขนาดตอบ2อัน
นี่นี่นี่
นี่มา
เอ้ยตอบถูกคู่เลยนะเนี่ยคนเนี้ย
คุณ
เออ
เฮ้ยแต่คุณกาญจนายังไม่แชร์ปะ
เออยังไม่
ยังไม่แชร์
คุณกาญจนายังไม่แชร์คุณกาญจนาไปแชร์ก่อนหรือถ้าใครลอกคำตอบคุณกาญจนาได้แล้วกดแชร์ได้คนนั้นได้เลยนะ
ขึ้น
ไปบอกชื่อกาญจนาด้วย
โอเค เอาคนที่แชร์คนที่แชร์
เอาต้องคนที่แชร์นะ
ยัง
บักนัดบอแมนค่ะบักนัดบอแมนมะม่วงไม่ได้มะม่วงภาคกลาง มะม่วงภาคกลางค่ะนะคะนะบักเขียบบักเขียบกับอะไรนะคะบักเขียบกับอะไรถ้าคุณกาญจนาตอบอยู่คุณกาญจนาอยู่ไหนไม่ว่าคุณกาญจนาเป็นใคร
ต้องแชร์ก่อนนะฮะต้อง
กาญจนาแชร์แล้วก็ตอบ
คุณกาญจนาตอบถูกอ่ะแต่ไม่แชร์
แชร์ก่อนต้องแชร์ก่อน
แชร์แล้วแชร์แล้วตอบใหม่คุณ
อันนี้คือแชร์ครับ
ต้องขึ้นผู้แชร์
ต้องขึ้นผู้แชร์เป็นอย่างนี้ค่ะเห็นไหมพี่เข้มมันจะมีแบบหัว
เนี่ย เขาตอบถูกแล้ว
จันจตา
CM ไหมคุณ CM ป่ะ คุณ CM ถูกไหม
ได้ปะ
แฟนๆยังไงดีทีมงานดูนะมีคุณ CM เนี่ยพี่เข้มบอกนี่คุณ CM ถูกไหม ถูกไหมอันนี้น้องแคปไว้ก่อนนะแคปไว้ให้
ใช่ไหม เขาแชร์อยู่แล้วใช่ไหมครับ
เขาแชร์ด้วย คุณ CM คนนี้ถูกไหม แล้วอุ้ยตอนแรกนึกว่าจะใช้เวลาเพราะว่ายากมากนะ
ยากยาก
คำตอบของเราคือบักเขียบกับตำบักฮุงค่ะ แล้วตอบถูกทั้งสองอะเธอ
เหมือนคุณกาญจนาเนี่ยเขาตอบถูกตั้งแต่ผมเขียนยังไม่เสร็จเลยมั้ง
ยังเขียนยังไม่เสร็จ
ใช่ไหม
เฮ้ย
แสดงว่ารู้ใจ
โอเค
ไม่แต่จริงๆเขาได้ก็ได้
มากๆ
เออแล้วคือแบบว่าคุณกาญจนารอบหน้าคุณกาญจนาต้องแชร์นะคุณกาญจนาแชร์ก่อนเลยนะ
เอาใหม่บอกกฎใหม่ว่าทุกคนที่เล่น
ครับ
เออ
เกมต้องแชร์ก่อนนะ
ครับ
เนี่ย
กติกานะครับกติกา
ยังไงพี่เข้ม
ต้องกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็เข้ามาตอบคำถามให้ถูกนะครับแล้วคุณก็จะได้สินค้าดีๆไป
ตอบให้ถูก นี่ นะคะรับไปเลยนะคะคุณมันจะเป็นไข่ใช่ไหม
เข้าไป มันจะเป็นไขมันไปเกาะที่ลำไส้มันจะทำให้ลำไส้เราไม่สะอาดนะครับผมแนะนำเลยครับผม
จริงจริงจริง
Miss A Fiber นะครับกินแล้ว ขจัดสิ่งสกปรกในลำไส้เราได้ดีมากๆ
นะฮะ